สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ jk นำเสนอเก๋ง ห้า ประตูให้ชมค่ะ คันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันค่ะทุกท่าน Toyota Yaris ปี ศูนย์เก้า ค่ะ สีขาว สวยสะอาดตาประหยัดด้วยนะคะ ราคาก็โดนใจค่ะ หนึ่งแสนแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถ Toyota Yaris คันนี้กันได้เลยค่ะ เป็น eco car อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เรียกได้ว่าประหยัดมาค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะคะ เบนซินค่ะคันนี้ ราคาเงินสดนะคะ หนึ่งแสนแปดพัน บาท รถใช้งานได้ปกติผู้ขายรับประกันการโอนให้ค่ะ สนใจนัดดูรถทดลองขับกันได้นะคะ รถอยู่คลองหลวงปทุมธานี มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อกันโดยตรงค่ะ นัดล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของคุณเองค่ะ admin เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ